โอ้ยตอนไหนมึงจะออกมาวะเนี่ยฮะ กูให้มึงไปปล้นธนาคารหรือให้มึงไปนั่งขี้วะเนี่ยฮะโธ่ เสียเวลา เฮ้ย โอ้ยอย่างนี้ต้องกินถั่วเฮ้ย หวังว่าวันนี้กูจะไม่ตดนะเนี่ยมีใครเห็นกูบ่วะ เฮ้ย งบงบเฮ้ย เฮียอะไรวะ อยากกินถั่วว่ะ น่าอร่อยกูไม่ให้มึงแดก อยากกินถั่วอ๋อ เออไอ้เหี้ย <laughs> เออกินถั่วต่อกู เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย อะไรของมึงเนี่ยเปล่าแค่อ่านหนังสือพิมพ์ ถึงกับหน้าจุ่มเลยเหรอ โอ้โห กูกินเข้าไปได้ไงวะเนี่ย เย็ด เย็ดพ่อมึงดิ อยากกินถั่วนักใช่ไหม เอาไปเลยเย้ได้ดิ เอาไป เอาเฮือโดนหน้ากู เอาเฮือโดนหัวกู <laughs> ไอ้เหี้ยเฮ้ย ด่ากูนักใช่ไหมเอาไป เออ <laughs> ไอ้ชิบหายแล้วกู เฮ้ยเฮ้ยนั้นต้องจำละ เฮ้ยอะไรวะ จัดการเลยเพื่อน ถอนเครื่องอือจัดการอยากทำอะไรก็ทำจัดไปเออนี่น้ำพุ่งปี๊ด โอ้ยโอ้ยไฟดับไม่ใช่ไฟดับ โอ้ อะไรวะเนี่ย โอ้ <laughs> จัดการได้เลย ย่าโอ้ โหหน้ากูหน้ากู อ๋ออ๋อเออ เฮ้ยเพื่อนมาแล้วรอนานไหมไว้โอ้ยเลื่อนที่อะไรวะ เออ เออ บุยเฮ้ยเฮียระวังอ๋ออ๋อนากู
อ้วนากู
เออ ไอ้เฮียชน
ระวัง ระวังเฮียอะไรวะ
ไอ้ข้างหลัง โอ้ดีนะไม่มีคนอยู่ เอ้ย อ๋อเฮ้ยเพื่อนมีโจทย์ใหม่แล้วสิใช่ เอาไฟแช็กไหมได้เลยเฮ้ยเดี๋ยวกินเฮียอะไรวะหรือว่าไม่ เฮ้ยเฮียอะไรวะเนี่ย โอ้โหนี่ถั่วมึงกินเหรอใช่ถั่วกูเอง เฮ้ย ทำอะไรกันเนี่ย จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ ไอ้พวกเคี้ย